ขาดศีลขาดธรรม คันสิดีก็ย้อนศีลนะไป สิปอสุคติก็ย้อนศีล สิเบิ่นประเบิ่นแยง ก็ย้อนเบิ่นกล้วยเบิ่นศีลนะคันตะเบิ่นศีลอันยั่วประยะละกันยั่วกันแยะ ยั่วปุ๊บเบิ่นประเถอะปุ๊บปะปัวปะรักษาหมอแยะบาทเดียวเลย จะได้กูกลัวตะเบิ่นศีลนะ
No. No.
เฮ็ดเวลาให้ยากจีดปบเนี่ย
ตะวันจะปกปักอาจารย์
อืมให้กับ ตะดังเทพตะดังแดนตะเบิ่นมงที่ที่จะให้พึ่งพาอาศัยเต
No. No.
พระพุทธเจ้าให้สอนว่าอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คือเอ็ดตนเป็นที่ตั้งคือเอ็ดอันศีลหนึ่งธรรม เห็นบอกกล้วยเฒ่าแต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยเพียงบัวให้กล้วยบรูให้เนี่ยนะอายุปันเราถึงลอยลอยปลายมินบอก
No.
ย้อนรอย้อนแลเบิร์นเมตตาต่อตัวต่อตัว ต่อละจั่วของเนาะต่อเอ็ดของเนาะ สอนลูกด้วยศีลด้วยธรรมสอน ก่อนเจ้าด้วยเหือแหงตะเวือ ตะงาอายุจังยืนจังแข็งแหงได้กูกูละไงเนี่ยเราเตอะขานย้อนโทรศัพท์มินบอก
โดย
เออย้อนความมวลความสื่นมินบอก
มัวเมา
ที่ขาดศีลขาดธรรมอันนี้ก็เอิ้นว่า ขาดขาดศีลขาดธรรมจะก็วินุละ ก็ตะบนศีลตะบนธรรมมันบอกอากาจีเนาะตาเนาะเบิ่เกิดสงครามมินบอกอันนี้คือกล้วยขาดศีลขาดธรรม ศีลเนี่ย อันหล่อจากจิตจากใจของกล้วยให้ เจอขาดศีลขาดธรรมจะกลายเป็นเปรตเป็นมารเงี้ย เงี้ยกูจะยินบอกเออเพราะฉะนั้นให้ละบาปบาปสิ่งที่ให้ตะเด้อ
No.
ละแบบละละบาปคือให้ตะตะต่อตะตะต่อคือเราคือละทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ นี่ให้หยุดหยุดกระทำหยุดกระทำตาบาปจะให้หยุดให้ตะตะให้เริ่มตะ จุดทางที่ดีคือให้วออ คันวออความคิดอันก็อ แม่นบอก
No.
ความคิดอให้กระตะอให้กระไปกุยอ กุยอกับกุยสวย กุยมูจะเดิมไปว่าเด้อ เนี่ยมันคิดตะออันก็ปันกุยสวยแม่นบอก
โดย
เนี่ยมันคิดอ่อนปันกุยดีแม่นบอก
โดย
เอออากี้นะว่า ให้ตะโอนพระพุทธเจ้าตะโอนยึดกับอดีตกับอนาคต เออปัจจุบันคันไม่อยากอายุยืน เออจะนัวเนี่ยคือมันนายฮาตานเราเนี่ย เออปัจจุบันเนี่ยมันเอออันนังตะเทียงได้กันให้เออเตือมันนาย
โดย
ให้กับ อายุยืนซะคันเกิดให้ประกังวลอดีตกับอนาคต ให้กับ เศร้าหมองเศร้าหมองจะใบตะเงจาตะแอมจาตะแอมจะละอะไรให้กตีให้กโจมินบอก
โดย
ที่โจจะกะปจะละกันไหนกะจีกะจีก็สู่นรก ให้แต่ไปสู่สุคติได้คันให้เบิ่นศีลเบิ่นธรรม ให้เปิดละเปิดสู่สวรรค์สู่สุคติมินบอก
โดย
เออยามพระกจีได้ให้บอกกุยเท้าให้ตะกี้ ปจะละบายละเงียดละเงียดไปเลย คันกุยตะเบินสินตะเบินทำอันตะเบินมงตะเบินอกบังบังเปลือคืออันนี้เนี่ยเออนังอกแกหลวงนี่หายันบ่
โดย
อันนี้ให้เบินสิน มินบ่บางหากจินทุนให้ก็สบาย ให้แต่เดือดร้อนได้นะกุยตะเบินสินตะเบินทำเอาจะแห่ละโอกละเอกละโอกละเอกโจอกสองอกสี่อันนั้นก็จิตจนเงี้ยไตรเงี้ยเนี่ยเจปะปัวเงี้ยจะอันจังกะจิตอันทรมานขนาดละกี่ได้
<laughs>
กุยขาดศีลขาดธรรมได้ เพราะว่าให้เว่าความจริงเนี่ย ให้ตะค่อยเชื่อแล้วพอให้ตะเกยเด้
โดย
เพราะฉะนั้นให้จึงตะความดีเด้อเป็นบัวเด้อตะในคุณงามความดี ให้ดังศีลดังธรรมให้ปฏิบัติอันดงให้กะเตอันเนียกะเตเนาะ
โดย
คือให้ตะอยู่สามอย่างในสามประการนี่คือหนึ่งให้วกึดในความคิดอันนี้ให้ต้นคิดปะทำลายกูกันเนาะต้นคิดเบียดเบียนกูกันเนาะ
โดย
ต้นเอ็ดบะเออมักอายะกูละกูลงกีต้นมักต้นคิดได้เยอะ เอออันตะอ๋อเนาะคิดประทำลายกะจิตโนกินกะจิตโนกินอันกัดโลสินเนาะ
โดย
อืมเพราะนั้นให้คิดอีจะกะให้ก็เว้าดีเว้าว่าจาเว้ารัวเว้ามวนนกีก็ฮักแพงให้แม่นบ่เบิ่นรอให้ก็แบ่งเนาะจาแม่นบ่ เออเพราะฉะนั้นจะให้คิดดีตาดี คันเว้าดีความตะให้ก็ออกการกระทำมันก็ออกมาดีเนาะ
โดย
เพราะฉะนั้น จงตั้งใจเด้อเบียนบัวเด้อ
โดย
เบิ่นวัดเบิ่นศีลให้เบิ่นก่อนเบิ่นเรากับปะบวชในพระพุทธศาสนาจะกะให้เตอพัฒนากวยนางวินให้บ่ว่าศาสนา ศาสนากะมูยศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาศาสนาอะไรตะความดีแยะ มีสองอย่างทุกศาสนา คือจองกับตึบมินบ่
โดย
เออดิดิตะพลมินบ่
โดย
แต่ว่าให้ตะดีให้กับปอสุคติเด้อ
โดย
เออข้าตะเลยให้แซงนรก เจอพอสติให้หยุด หยุดการกระทำที่ที่ต่ออันสิ่งที่ตะอ่อนนะให้ตะความดีเด้อต่อปอเด้อเบียบัวเด้อเพราะฉะนั้นจะให้เบียบัวจงเห็นแจ้งในธรรมตามความเป็นจริงด้วยเถิดสาธุ